ของดวงดาว กดติดตามไว้หรือบางท่านอยากจะแชร์ได้เลย แชร์ไปให้คนรักแชร์ไปให้ใครจะได้รับพลังงานดีๆเพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกหรือว่านักเวทแห่งความลับ ผู้ที่มีจิตสัมผัสและมีพลังเหนือธรรมชาติเพราะฉะนั้นชาวราศีนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความลึกลับมีความลี้ลับคนจะอ่านใจไม่ค่อยออก แต่ถามว่าจริงใจหรือเปล่าเขาเรียกว่าโคตรจริงใจจริงจังด้วยซ้ำ รักแรง เกลียดแรงที่ราคาสำหรับคนที่โสดเนี่ยต้องบอกว่าเรื่องของความรักที่ผ่านออนไลน์ แล้วมีอุปสรรคในเรื่องของระยะทาง แต่มันก็จะมี ตัวเลือกเข้ามาที่ราคา จะมีตัวเลือกเข้ามาค่อนข้างแยะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแอปพลิเคชัน แต่แอปพลิเคชันเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นเหมือนกับ ตัวละครเล็กๆที่ทำให้เราหาย กังวล หรือว่ามันทำให้เราเหมือนกับ แก้ปวดเล็กๆอะเหมือนกินยาพารา แต่แผลไม่หาย เพราะฉะนั้นเรื่องของความรักเนี่ยอาจารย์ต้องบอกนะว่าช่วงนี้เรื่องของมหาเสน่ห์ เรื่องของแรงดึงดูดของชาวราศีพิจิกเนี่ยโอ้โห มันมาแรงเหลือเกินเพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทาง จะส่งผลให้ชาวราศีนี้ รู้สึกพิเศษ กับใครบางคน แต่ถ้าสถาน